ซื้อจริง คู่ละ 2,000 สวัสดีและยินดีต้อนรับ FC ผู้ติดตามช่องของปอปาทุกคนเลยเนาะก็ปอปามาสวัสดีพร้อมกับ มาประกาศรับซื้อเหรียญเป็นเรื่องปกติธรรมดา ช่องของปอปานั้นเป็นช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายเหรียญ หลักๆเลยก็ต้องประกาศตามหาประกาศรับซื้อกันก่อน จึงจะมีเหรียญเข้ามาขายจำหน่ายขายแบ่งปันกันโอเคเนาะช่องของปอปา FC ฮะ ซื้อและขายเหรียญกระสาบเหรียญที่ ได้รับความนิยม เหรียญที่ วงการบอกว่าเป็นเหรียญหายาก เหรียญที่ ผลิตน้อย FC ฮะบางทีก็เป็นเหรียญที่ผลิตมากหาง่ายก็มีนะอย่างเหรียญที่ลึกแต่ว่าผลิตมากหาง่ายนั้นก็ต้องเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม อ่ะใครที่เข้ามาแล้วก่อนจะ ดู2เหรียญนี้ไม่ต้องอะไรกันเลย FC ให้เห็นกันจัดๆเลย2เหรียญนี้อ่ะ นะ เดี๋ยว2เหรียญนี้ 2,000 โอเคเนาะใครเข้ามาแล้วสำหรับนักสะสม ที่เป็นนักสะสมเข้ามาประดับวงการช่องของป้าปาใหม่ๆ FC ป้าปาก็ฝากกด ติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์โอเคเนาะนักสะสมเดิมๆป้าปาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องของป้าปาด้วยเนาะป้าปาฝากขอบคุณล่วงหน้าตรงนี้กันเลย FC 5โดยปกติธรรมดา เชื่อเลยว่า 80-90% ต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับเหรียญ5 บาท คุดตรงหรือว่า5 บาทคุดผ่าอะไรประมาณนี้แหละปีพ.ศ. 2525 รู้จักกันเป็นอย่างดีเนาะบางคนอาจมีเก็บไว้ทั้งผ่านการใช้งานและไม่ผ่านการใช้งานโอเคนะฮะ แล้วอีกเหรียญหนึ่ง FC ฮะก็เป็นเหรียญ20 บาท เป็นเหรียญที่ระลึกนะเป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึกที่ผลิตออกมาจากโลหะเงินหรือว่าเนื้อเงินนั่นเอง FC เป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึก น่าจะเป็นวาระแรกสมัยรัชกาลที่ 9 ของเราที่เรียกกันว่าเหรียญ20 บาทที่ระลึกพระชนมายุครบ3 รอบอะไรประมาณนี้แหละอ่ะโอเคนะฮะ หลายคนยังคงสงสัยว่าเอ๊ะ คู่ละ 2,000 ที่รับซื้อเนี่ยที่ปอปารับซื้ออยู่เนี่ย จริงเหรอปกติธรรมดาได้เห็นรับซื้อกันแค่ อ่ะอย่างเงี้ยไม่เกินใช่ไหมฮะไม่ผ่านการใช้งานอย่างนี้เลยเอาสิฮะนะที่ผ่านมาที่เคยขายกันทั่วๆไปก็ประมาณเหรียญละ100สูงสุดอะไรประมาณเนี้ยผ่านการใช้งานแล้วก็ 25-30 บาท ใช่ไหมคุณเนี่ยทำไมปาปารับซื้อโอ้โหแบบอะไรประมาณนั้นและเหรียญนี้ก็เหมือนกันนะ เคยเห็นซื้อไม่เกิน500 600ไม่ผ่านการใช้งานแต่วันนี้ทำไมคู่ละพันทหารออกแล้วก็โดนเหรียญอ่ะคู่ละ 2,000 ทหารออกแล้วก็จะโดนเหรียญละ 1,000 บาท เอ๊ะทำไม FC เกิดอะไรขึ้น ซื้อจริง FC ฮะ2เหรียญเนี้ยปอปารับซื้ออ่ะโดนกล้องอีกละปอปารับซื้อ 2,000 ค่าเฉลี่ยนี่โดนเหรียญละ 1,000 บาทเลยนะเนี่ย FC นะเอากันง่ายๆเลย เดี๋ยวดูเหรียญแรกกันเลยว่าทำไมต้อง เป็นเหรียญละพันคู่ละ 2,000 FC ฮะ อันนี้เป็นเหรียญ5 บาทครุฑตรงนะเป็นเหรียญ5 บาทครุฑตรง คือถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาใน FC ฮะ ก็จะซื้อขายกันเพียงเหรียญละถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยไม่น่าจะเกิน เหรียญละ 25-30 บาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็100แต่ FC ฮะเหรียญเนี่ยเขามีความพิเศษอยู่นิดหนึ่งไม่นิดละมากมากพอสมควรอ่ะ ถ้าพูดข้อมูลก็จะยาว ให้ท่านสังเกตดูที่ตัวนกวายุพัก นะ จะมีโค้ด ก็คือมีเลข2ตัวเป็นเลขไทย อ่ะเลข2อยู่ด้านหน้า2ไทยด้านหน้า ด้านหลังจะเป็นเลข6ไทย FC ฮะ เนี่ย สังเกตดูก่อนถ้าเป็นเลข2กับเลข6 FC ฮะ โดยปกติธรรมดาโค้ด26เนี่ยไม่ผ่านการใช้งาน น้ำทองสาดแบบนี้เลยปารับซื้ออยู่ที่เหรียญละ600ใช่ไหมสูงสุดเนี่ย แต่วันนี้ FC ฮะเขามีความพิเศษมากกว่าโค้ด26อยู่อีกจุดหนึ่ง นะ เดี๋ยวปาพลิกให้ดูด้านหน้าแล้วกัน FC สังเกตดูฮะเขาเป็นรูปแบบพระเศียรเอียง เห็นไหมปกติเหรียญรุ่นนี้ด้านหน้าและด้านหลังก็จะสลับด้านใช่ไหมอ่ะด้านครุฑตั้งตรงถ้าพลิกมาสลับด้านใช่ไหมฮะ ด้านหัวเนี่ยก็จะทิ่มลงแบบตรงๆไปเลยแต่เหรียญนี้ เขามีความพิเศษตรงเขาปั๊มผิดพลาดในรูปแบบพระเศียรเอียง ปาเคยประกาศรับซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งนะเนี่ย แต่ว่าเงียบไปเลย ก็แสดงว่าหายากนะเนาะ ถึงไม่ขายแต่ยังไงเขาก็ต้องส่งรูปเหรียญมาประเมินราคากันบ้างละ นี่ไม่มีเลย FC ฮะปาประกาศรับซื้อไปครั้งหนึ่งไม่มั่นใจว่าผ่านไปทางคลิปวิดีโอสั้นช็อตหรือเปล่า FC เงียบไปเลยวันนี้ปาก็เลยมาตัดสินใจประกาศรับซื้อทางคลิปวิดีโอยาวกันเลยดีกว่า โอเคเนาะใครที่มี FC ฮะ5 บาทครุฑตรงแบบนี้ โค้ด26พระเศียรเอียง ปารับซื้อเหรียญละ 1,000 หากเป็นโค้ด26ไม่ต้องเอียงปกติธรรมดาเป็นโค้ด26ฮะ FC ไม่ผ่านการใช้งานปารับซื้อเหรียญละ600 บาท นะแต่ถ้าหากเป็นโค้ด26พระเศียรเอียงปาเพิ่มให้จาก600เป็น 1,000 บาทรีบนะฮะใครมีส่งก่อน ได้ขายก่อนโอเคเนาะเหรียญนี้ ก็ยังคงคิดว่าน่าจะเป็นเหรียญแรกที่ปาได้มานะเพราะว่าที่จริง5 บาทครุฑตรงปีพ.ศ. 2526 นี่ก็หายากอยู่แล้วเพราะยอดจำนวนการผลิตออกมาเพียง 100,000 เหรียญนะโอกาสที่จะเจอพระเศียรเอียงนั้น ค่อนข้างจะยากโอกาสมีไหมมี FC ฮะคอยดูว่าเหรียญที่2จะโผล่มาเมื่อไหร่นะจะแจ้งเกิดเมื่อไหร่ เหรียญแรกอยู่คามือปาปาแล้วที่ปาปานำเหรียญเอียงมาทำเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ยเหรียญเอียง ยังหาพบเจอได้ง่าย FC ฮะ คือต้องเรียนให้ทราบเลยบอกไว้ก่อนเลยว่า5 บาทคุดตรงนะยังหาพบเจอกันได้อยู่จะเป็นโค้ด อื่นก็ยังหาพบเจอได้ยากได้ง่ายแต่ถ้าเป็นโค้ด26ปกติก็ยากอยู่แล้วนะเพราะเขาผลิตออกมาแค่ 100,000 เหรียญและ FC ลองคิดดูว่า ถ้าเป็นโค้ด26แล้วพระเศียรเอียงเนี่ยในจำนวน 100,000 เหรียญเนี่ย FC โอกาสเจอก็ยากอยู่ปาว่านะโอกาสเจอยาก มีไหมโอกาสเจอมีแต่ว่ายากเพราะจำนวนการผลิตเพียง 100,000 เหรียญนะแค่เอียง ปาเพิ่มให้ อีก400 บาทเลยนะนึกออกไหมฮะปกติโค้ด26เนี่ยสลับตรงเป๊ะสลับเป๊ะกันเนี่ยใช้คำว่าสลับเป๊ะดีกว่าสลับเป๊ะก็รับซื้อ600อยู่แล้วนะแค่เอียงเพิ่มมาระดับเนี่ยปาให้ เหรียญละ 1,000 บาทโอเคเนาะเอาพลิกดูยังไงก็ได้ FC ฮะนี่เขาเอียงชัดเจนเลยเห็นไหม นะเอียงชัดเจนเลยปาใส่เมาส์เนี่ยเขาได้ฉากได้องศาเขาอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะเพราะปาตั้งด้านก้อยให้ตรงอยู่แล้วนะตั้งด้านก้อยให้ตรง ดูพระเศียรเอียง FC ฮะต้องตั้งด้านก้อยให้ตรงนะ อันนี้หมุนแบบไม่ต้องกังวลเลย อ่ะอันนี้เอียงแน่นอนไม่ว่าจะคว่ำลงแบบนี้หรือ พลิกคืนด้านบนแบบนี้ก็เอียงโอเคนะฮะปาจะวางให้ดูแบบนี้ใครที่มีปารับซื้อเหรียญละพันหากสภาพ ผ่านการใช้งานแล้วราคาก็จะ drop ไปตามสภาพผิวของเหรียญโอเคนะฮะเหรียญละ 1,000 บาทไม่ผ่านการใช้งานโค้ด26หายากพระเศียรเอียง โอเคเนาะเหรียญที่2ก็ไม่ต้องอะไรกันมาก FC ฮะเหรียญที่2เนี่ย เขาก็ที่จริง20 บาทที่ลึกเนี่ย FC ฮะเหรียญเนี่ยวาระเนี่ย เขาจะปั๊มมาในรูปแบบของการสลับด้านนะ ไม่ใช่ว่าพระเศียรตรงเหมือน20 บาทเหรียญที่ลึกอื่นๆจำมาได้ FC นะฮะ20 บาท3รอบเนี่ยเขาจะปั๊มสลับด้านเหมือนเหรียญหมุนเวียนปกติธรรมดา FC อ่ะเหรียญนี้ โดยปกติธรรมดาปาก็รับซื้อใช่ไหมฮะไม่ผ่านการใช้งานจัดๆก็ไม่น่าจะเกิน 500-600 แต่นี้เขาก็เป็นพระเศียรเอียง นะ เอียงชัดเจนไหม FC ฮะก็ใช่ดูลงไหนดี ใส่เมาส์ระดับนี้แล้วองศาได้ระดับนี้แล้วก็ตั้งด้านก้อยดูระดับนี้แล้ว FC ไม่ต้องอะไรมากฮะเอียงก็คือเอียงจริงๆ อันนี้เขาสลับด้านอยู่แล้วใช่ไหมเขาสลับด้านแล้วเขาเอียงอันนี้ต้องพลิกให้ดูด้านบนแบบนี้เลยจะเห็นความเอียงอ่ะ FC เอียงแบบเนี้ย ก็คือถ้าหากเป็นเหรียญสลับด้านปกติธรรมดา3รอบใน FC ฮะปารับซื้อสูงสุดไม่เกิน500 ถึง 600 บาทสวยจัดไม่มีลาดำเลยเนื้อเงินชัดๆเลย FC ฮะบิววิ่งวิ่งกันเลยไม่เกิน600ติดลาดำลงไปเหลือ500เอาง่ายๆเลยไม่ผ่านการใช้งานสูงสุดณปัจจุบันวันนี้ปาให้600 บาท แต่ถ้าเป็นพระเศียรเอียงแบบนี้ ปอปาเพิ่มให้อีก400เป็นเหรียญละ 1,000 บาท โอเคเนาะปอปาจะวางเหรียญให้ท่านดูเต็มๆนะฮะ FC ฮะเหรียญนี้เขาเอียงจริงๆนะเอียงกันจริงๆไม่ใช่เอียงเล่นๆ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ช่องของปอปานั้นได้เหรียญที่ได้รับความนิยม FC ฮะแล้วก็ปอปาบอกเลยฮะทั้งสองชนิดราคา FC ฮะไม่ว่าจะเป็น5บาทหมุนเวียนหรือจะเป็น20บาทที่ระลึก ปอปาว่าค่อนข้างจะเจอกันยาก นะฉะนั้นวันนี้ปอปาก็เอามาประกาศรับซื้อกันโอเคเนาะใครที่มีแบบนี้ FC ปอปารับซื้อจริงช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น เบอร์โทรหรือว่า ID Line FC ฮะถนัดทางไหนนะก็สามารถ จะเพิ่มไลน์ก็ได้หรือว่าใครที่เล่นไลน์ไม่เป็นเข้าไลน์ไม่เก่งก็ลองโทรเข้ามาว่าช่องของปอปาเพิ่มแอดไลน์แล้วก็เอาง่ายๆว่าเพิ่มผู้ช่วย แอดมินเพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะก็สามารถลองโทรเข้ามานะแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ได้คุยนะสำหรับคนที่เข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งเนาะอาจจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าประมาณนี้อาจจะเข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งลูกหลานไม่อยู่ด้วยอะไรประมาณนี้ก็เลยอ่ะปะปาก็ตัดสินใจเอาละเดี๋ยวเพิ่มแอดมินเข้ามาช่วยอีกคนนึงละกันอ่ะก็เป็นคนของปะปาเองแหละ FC ฮะเป็นน้องชายก็ฉะนั้นก็ใครที่มีนะฮะหากเข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งนะไม่ว่าจะเป็นซื้อเหรียญในช่องของปะปาหรือจะขายเหรียญในช่องของปะปา FC ฮะนะปะปาก็จะให้แอดมินเข้าไป พูดคุยด้วยเรื่องรายละเอียดนะสำหรับคนที่ส่งรูปมาไม่ได้เล่นไลน์ไม่เป็นก็ลองฮะเปิดโอกาสให้โทรเข้ามาเนาะเปิดโอกาสให้ท่านโทรเข้ามามาบอกรายละเอียดของเหรียญของท่านแล้วมาค่อยมาคุยรายละเอียดกันโอเคนะฮะคลิปนี้ รับซื้อ คู่นี้ 2,000 บาทกันเลยทีเดียวรูปแบบปั๊มผิดพลาดพระเศียรเอียง โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ใครที่มีก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคากับแอดมินหรือใครที่เข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งก็ลองโทรเข้ามาดูเราจะ พูดคุยกับท่านนะหากเราตกลงกันได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใครที่มีเหรียญต้องการขายดูซิว่าเหรียญของท่านนั้น จะเป็นเหรียญที่ช่องของปาประกาศรับซื้อไปหรือเปล่า FC 52เหรียญนี้ซื้อคู่ละ 2,000 ไม่ใช่คู่ละ 20,000 หรือคู่ละ 200,000 ฉะนั้นช่องของปายังไม่ซื้อเหรียญเหรียญละ 10,000 ยังไม่ซื้อเหรียญเหรียญละ 100,000 นะใครมีแบบนี้ถ้าหากว่า ท่านไปดูมีพื้นที่เขาซื้อเหรียญละแสนปาก็แนะนำให้ท่านติดต่อเขาให้ได้ก่อนนะฉะนั้นดูช่องเขาแล้วถ้าเขาซื้อเหรียญอะไรก็ช่างนะที่เหรียญละแสนนะปาไม่รับซื้อนะเหรียญละแสนปายังไม่รับซื้อเหรียญละหมื่นหมื่นเดียวก็ยังไม่รับซื้อนะ ซื้อเหรียญละพันหลายพันก็รับซื้ออยู่เพราะว่าเหรียญละเป็นหมื่นหลายๆหมื่นแสนหลายแสนช่องของปายังเดินทางไม่ถึงเหรียญระดับนั้นพูดกันตรงๆนะฮะซื้อเมื่อไหร่เดี๋ยวปาแจ้งให้ทราบโอเคเนาะไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ